สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 4 หน่วยนะคะ ในงวดของวันที่ 26 เดือน 4 2566 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะ พอมีเวลาก็ฝากดูโฆษณานะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะ น้องแอดจะได้มีกำลังใจนะคะ อย่ากดข้ามโฆษณาน้องแอดนะคะ พี่ๆเนาะ ถ้าท่านใดอยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็ฝากดูด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ น้องแอดก็มีกลุ่มแนวทางให้ฟรีนะคะ พี่ๆเนาะ พี่ๆสมาชิกท่านใดสนใจเข้ากลุ่มก็แอด ID Line มาได้นะคะพี่ๆ ID Line น้องแอดนะคะ ON977211 นะคะพี่ๆ ON977211 นะคะ แอด ID Line มาได้นะคะ พอแอด ID Line เสร็จก็บอกว่าขอเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ น้องแอดจะได้ดึงเข้ากลุ่มนะคะพี่ๆเนาะ สำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะคะ ก่อนมารับชมแนวทางวันนี้นะคะพี่ๆ เมื่อวานนะคะ น้องแอดให้เด่นที่ 5 กับ 0 นะคะพี่ๆ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 5 นะคะ ก็กราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ น้องแอดจับตัววิ่งรูดผิดนะคะ ถ้าวิ่งรูดที่ 0 นี่เด้งๆเลยนะคะเมื่อวานนี้ 5 นี่เขามานะคะพี่ๆ เขามานะคะ แต่เขาไม่ได้มาในเลขล่างชุด 2 ตัวหรือว่าเลขบนชุด 2 ตัวนะคะ เขามาแค่รอบนอยเฉพาะกิจนะคะ มาหลักร้อยนะคะพี่ๆ หลักร้อยมา 5 นะคะ เมื่อวานนี้ ถ้าท่านใดนำไปวิ่งนะคะ ในนอยเฉพาะกิจก็เข้าหลัก 5 ไปนะคะ แต่น้องแอดเสียดายนะคะ ถ้าน้องแอดวิ่งรูดที่ 0 นะคะ ก็จะเข้า 03 09 แล้วก็ 00 04 นะคะ เมื่อวานนี้ 0 มาเด้งๆเลยนะคะพี่ๆ เสียดายมากๆนะคะ น้องแอดจับตัววิ่งรูดผิด ท่านใดนำ 0 ไปรูดไปวิ่งแทน 5 นะคะ น้องแอดยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ ตัวเด่นน้องแอดนะคะ เสียดายมากๆเลยนะคะ วิ่งรูดที่ 5 ถ้าวิ่งรูดที่ 0 ก็จะเข้าเด้งๆเลยนะคะเมื่อวานนี้ เดี๋ยวสรุปตารางให้ดูนะคะ ตารางน้องแอดเข้า 3 ตัวตรงนะคะ นอยเฉพาะกิจเข้าคู่นี้นะคะพี่ๆ 5 3 0 นะคะพี่ๆเข้ารอบเฉพาะกิจไปนะคะ ล่างนี่หลุด รอบพิเศษ 831 แล้วก็ 13 นะคะพี่ๆดูตารางน้องเอสมี 1331 นะคะ ท่านใดนำไปจับคู่กันนะคะ จับวินกันเข้าไปทั้งบนและก็ล่างนะคะ มาในตัวกลับกันนะคะพี่ๆ3113 นะคะ มาในตารางก็ฝากตามด้วยนะคะ ตารางน้องเอสนี่ถือว่าเดินดีนะคะสำหรับรอบอื่นนะคะ รอบอื่นนี้หลุดไปนะคะพี่ๆแต่ศูนย์นี่เข้ามาเป็นตัวเด่นให้นะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่ตามทั้งสูตรหนึ่งเม็ดเดียวแล้วก็ตารางด้วยนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะน้องเอสจับตัววิ่งรูดผิดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เด่นแต่ละวันน้องเอสจะให้เด่นแค่ 2 ตัวนะคะ ในสูตรนี้ ถ้าไม่ชอบก็นำตัวที่น้องแอดไม่ได้รูดวิ่งให้นะคะ ไปรูดวิ่งแทนได้นะคะ ถ้าท่านใดรูดศูนย์น้องแอดยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางวันนี้ต่อนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดก็ฝากคำเตือนเช่นเคยคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใด ๆ ทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ วันนี้ให้เด่นไปที่ 4 แล้วก็ 0 นะคะพี่ๆ0น้องแอดยังชอบนะคะ แต่ตัวที่จะวิ่งจะรูดในวันนี้น้องแอดวิ่งรูดที่ 4 แต่พี่ๆท่านใดไม่ชอบก็ยังว่านะคะ เอา 0 ไปรูดไปวิ่งแทนได้นะคะ ไม่แน่เหมือนกันนะคะ0 0น้องแอดก็ชอบอยู่นะคะพี่ๆแต่ชอบหลักสี่เยอะกว่านะคะวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆ เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอ้าวน้องแอดเขียนผิดนะคะพี่ๆขออภัยด้วยนะคะขออนุญาตขีดออกพี่ๆยังไงเนาะ46 47แล้วก็48 49ไม่ใช่จะมา5หรือเปล่าคะน้องแอดทำไมเขียนผิดจังเนาะก็ขออภัยด้วยนะคะ ในตารางนะคะมี4มี0มี5นะคะ แล้วก็มี 9 2 8นะคะพี่ๆสำหรับตารางในวันนี้นะคะ ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ การลืมเด่นในวันนี้เด่นที่4กับ0สำหรับสูตรนี้นะคะ ตัวที่น้องเอสชอบก็จะเป็น 46 42 48 นะคะ แล้วก็ 45 49 นะคะพี่ๆ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ตัวเน้นก็จะมี 42 45 46 47 แล้วก็ 48 49 นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆ สมาชิกทุกท่านเฮงๆ ปังๆ นะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ